โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ นี่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคิวของเจ้า Big Scooter สาย อ่า เรียกอะไร สายเมืองนะครับ สายเมือง คันนี้ยังไม่ค่อยได้เน้นเที่ยวเท่าไหร่นะครับ Forza สามห้าศูนย์ คันใหม่ จะเรียกว่าเป็นชุดรับขวัญก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะ ไม่น่าจะผิดอะไร นี่เลยดูรอบๆก่อน รอบคันก่อนครับ เปิบ รถนี่ดูแลดีมาก ยังใหม่กริบกริบเลยทีเดียว Forza สามห้าศูนย์ กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันแล้วก็เดือนนี้เดือนมิถุนายนนะ ก็ถือว่าไม่ขาดแคลนแล้ว สำหรับการที่จะหาเจ้า Forza สามห้าศูนย์ สักคันมาใช้งาน นี่ดูรอบๆก่อน คันนี้นะครับเจ้าของขี่มาจากประเทศสมุทรปราการ โจทย์วันนี้ที่ได้มาก็คือ ขอชุดแต่งที่เรียกว่าใช้งานในเมืองเป็นหลัก แต่นะครับอาจจะมีการออกไปท่องเที่ยวบ้าง แล้วก็ต้องมีแน่นอนที่สุดต้องมีปี๊บ เอาไว้ใส่ของใส่สัมภาระ แล้วก็ให้หวานใจได้นั่งพิง ไม่ต้องหงายหลังไม่ต้องเหวอกันอีกต่อไป อ้าวสำหรับคันนี้จัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้าง ยัดอะไรเข้าไปบ้าง ลองมาไล่เรียงกันดูนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เอาด้านหน้าก่อนแล้วกันเนอะอ่า crash bar นะครับ ตัว crash bar เนี่ยก็มีให้เลือกสอง option ว่าสำหรับสายเมืองเนี่ยอาจจะชอบเป็นแบบ lower crash bar แบบเตี้ยๆสั้นๆครึ่งท่อนอ่ะ บางคนอาจจะเรียกว่าครึ่งท่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น crash bar ตัวเต็ม ก็จะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลยชั่วโมงนี้ยังเป็นเขาอยู่นะครับ ก็คือ crash bar ของ SRC นี่ครับ เป็น full body แข็งแรง บึกบึน ใช้งานได้จริง กันได้จริงนะครับผม ที่สำคัญคือ crash bar SRC เนี่ยเขาจะมีบูทตรงกลางมาให้ เพื่อที่จะเชื่อมยึดนะครับไม่ยึดแล้วกันนะครับ ยึดระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ แล้วมันทำให้ตัว crash bar เนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ช่วยพยุงรถ แล้วก็ป้องกันชุดสีได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่มันออกจะดูแนวเป็น adventure หน่อยนะ แนวดู touring touring หน่อยนั่นเองครับอ่า จุดสำคัญของ SRC Crash Bar เขาก็คือเขาจะให้ประกับกันสไลด์มาข้างละหนึ่งจุดตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ขาของเขาทั้งสามจุด เป็นขาที่หนารอยเชื่อมไม่ต้องสงสัยนะครับ เป็นอ่าเรียกว่าโรงงานมาตรฐานนะครับ ส่งออกนะรอยเชื่อมของเขาเนี่ยเป็นรอยเชื่อมหุ่นยนต์เลยทีเดียว นะครับ มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราให้ความไว้วางใจที่ Touring Edition ของเราสามารถที่จะจัดใส่ให้กับลูกค้าของเราได้ อ่ะ มาดูคอนโซลบนนิดหนึ่ง ด้านบนแผงด้านบน นะครับ ชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้เราเรียกว่าอ่าบาร์หลังชิลนะครับ งานนี้เป็นงานของ GTR Revolution นะครับ บาร์หลังชิลตัวนี้เนี่ยต้องเกริ่นก่อนนะ ว่าสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจที่จะใช้บาร์หลังชิลเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ย vision หรือการมองมันดีจริงๆ ต้องไม่ไม่เถียงเลยว่ามันดีนะครับ มันดีจริงๆ แต่นะครับ อยากให้ลองหาข้อมูลเยอะๆนะครับ ว่าจะใช้ถ้าเป็นของ GTR หรือ Revolution ตัวนี้เนี่ย ตัวขาของเขาตัวนี้ยังบางอยู่ นี่ฮะยังบางอยู่ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังต้องมันยังมีการให้ตัวนะ มันยังมีการให้ตัวแล้วมันยังสั่นอยู่ ถ้าติดแล้วเนี่ยเอาไว้ติดของกระจุกกระจิกที่มันไม่มีน้ำหนักมากโอเค แต่ถ้าจะใส่ ยึดที่ยึดโทรศัพท์เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นงานของ Panther Heavy Duty นะครับที่ขาแข็งๆนะครับ ขาแบบแข็งแรงแข็งแรงนะ ถ้าใครอยากดูรีวิวเจาะลึกตัวนั้นก็สามารถทักมาได้ เดี๋ยวส่งคลิปให้ดูได้ นะครับอ่ะบาร์ตัวนี้ติดแล้วก็จะมีประโยชน์ในการติดตั้งอุปกรณ์นู่นนี่นั่น ถ้าเป็นสวิตช์ฟงสวิตช์ไฟ หรือเป็นพวกที่วัดลมยางวัดลมยางที่ไม่มีน้ำหนักมากโอเคนะครับโอเคเลย ไล่ลงมาครับก็จะเป็นในชุดของอ่าชิ้นนี้เราเรียกว่าเป็นบาร์บางคนอาจเรียกว่าบาร์ทรง V เนาะนะครับ แต่มันคือบาร์อเนกประสงค์เป็นงานของ Panther ทำตรงรุ่นให้กับ Forza สามร้อย ตั้งแต่ Gen สอง ขึ้นมานะครับ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับผม นี่ฮะ อ่าจุดประสงค์หลักของตัวบาร์อ่า front hand bar ภาษาทางเป็นทางการที่เราเรียกนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า front hand bar ตัว front hand bar ตัวนี้จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้เด็ก สำหรับสายครอบครัวที่มีลูกๆ มีน้องๆ ที่ต้องนั่งหน้าเนี่ย Forza เนี่ยมันไม่มีที่จับ ยังไงก็ไม่มีที่จับมือเขาก็จะไปโดนสวิตช์นู่นสวิตช์นี่นะครับ ถ้าบางบางจังหวะไปโดนสวิตช์ off ก็จบข่าวเลยนะดับกลางอากาศเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยออกแบบนะครับตัว บาร์ front hand bar ตัวนี้มาเพื่อให้ลูกจับ นั่งแล้วจับตรงนี้ได้เลยนี่ นะครับไม่ต้องมายุ่งกับสวิตช์ใดๆเลยนะครับที่สำคัญคือเพื่อเมื่อมีบาร์แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวางอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ก็จะเป็นที่ยึดโทรศัพท์แบบนี้แบบนี้นะฮะนี่ฮะสามารถติดตั้งได้เลย อ่า เข้ารูปตรงรุ่นมาพร้อมกับตัวบูทรองเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวเหล็กทำจากเหล็กอย่างดี ตัวแกนทำจากเหล็กอย่างดีนะครับ แกนบาร์ แล้วก็ใช้น็อตสแตนเลสให้นั่นเองครับ ถัดมาด้านซ้ายนะครับ เป็นชุดที่วางแก้วปรับระดับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นงานพรีเมียมของ Panther นี่ฮะ ยืดได้ใส่ก้นแก้วเยติได้เลยนะครับ เก็บเข้าสุด ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ของขวดนะครับ ตัวอะแดปเตอร์อย่างหนาทำให้ป้องกันไม่ให้มันสั่นนะครับ ไม่สั่น เวลาขับขี่ไปแล้วจะไม่รู้สึกรำคาญสายตาเลย เพราะมันไม่สั่น ตัวแกตัวตัวขาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว นี่ฮะ อ่า ก็มีไว้ก็ตอบโจทย์การเดินทางแล้วก็มีประโยชน์นะครับในการเดินทาง ฝั่งขวาตัวนี้เราเรียกว่าตะขอแขวนของ robot นะครับ ในศัพท์ทางราชการเขาอาจจะเรียกว่าตัวตัวแขวนหมวกกันน็อก นะครับ แต่แต่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันมันแขวนไม่ได้นะ แขวนแล้วอาจจะหายหมวกกันน็อกอ่ะผมเรียกว่าตะขอแขวนของ robot นะครับ เป็นของงานของ GTR อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย นี่ฮะ พับได้ เก็บได้แบบนี้เลย อ่ะไล่มาครับ ปึ๊บอ่ะ โช้คก่อนโช้คก่อนนะครับโช้คชุดนี้
เอาตีนเป็ดมัน
อ่ะโอเคได้ครับ thank you พี่ก้อง ชิ้นนี้ นะครับ หลายคนสงสัยว่าติดทำไม ไอ้ตุ้มๆเนี้ย นะครับอ่ะเราเรียกเขาว่าตัวครอบครอบครอบ ตัวครอบเขี่ยขาตั้งข้าง <laughs> นะครับ ตัวครอบเขี่ยขาตั้งข้างใส่ทำไม ใส่เพื่อให้เราเขี่ย เกี่ยว แล้วเขี่ยง่ายขึ้นนี่ นะครับอ่าแล้วพอใส่แล้วเนี่ยมันดูสวยกว่าไอ้ตุ้มๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยอีกประมาณ สองสาม เบอร์เลยทีเดียว นะครับตีนเป็ดลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ SRC นะครับ SRC ก็จะดูออกแนว Adventure Adventure หน่อยแบบนี้นะครับนี่ฮะ ตีนเป็ด SRC ก็สั่งได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลย ใครอยากทำตีนเป็ด SRC ทำเป็นสีดำ powder coat พิเศษแจ้งมาได้เลยครับ จัดการทำให้ได้นะครับ ตัวครอบเหยียบแป้น แป้นเหยียบขาตั้งคู่นะฮะตัว ครอบเหยียบแป้น ขาตั้งคู่ตัวนี้ นะครับ ใส่แล้วเนี่ยมันทำให้เราจอดรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ตั้งรถได้ง่ายขึ้น อ่ะ นะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะออกรถหรือกำลังดูรถว่าจะออกรถนะครับ แล้วยังกังวลเรื่องน้ำหนักของ Forza แล้วเวลาเราจะจอดตั้งขาตั้งคู่เนี่ยเรารู้สึกเป็นกังวลนะครับ เพราะตัวเขามีตัวน้ำหนักนะครับคันนี้เนี่ยเมื่อใส่อุปกรณ์แต่งเข้าไปแล้วบวกน้ำหนักเพิ่มเข้าไปน่าจะมีประมาณที่ยี่สิบโลได้นะครับอ่ะ ผมไหนๆก็ ทำคลิปแล้วก็จะทำรีวิวให้ดูนิดนึงว่าเวลาที่เราจะจอดเข้าเจ้า Forza สามห้าศูนย์เนี่ยตัวตั้งขาตั้งคู่เนี่ยไม่ต้องออกแรงห้ามออกแรงแขนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บหลังเจ็บแขนได้นะครับผมอาจจะเย็นพี่ เวลาวางเท้านะครับ ให้วางเท้าแบบนี้ ปลายเท้าหันไปด้านท้ายรถนะครับ ปลายเท้าหันไปท้ายรถ มือขวาไม่ว่าจะจับที่แหลกข้าง หรือจะจับที่ตัวกันตกก็ได้นะครับ ส่วนมือซ้ายนะครับ เลี้ยงไว้ที่เบรกนะครับ มือซ้ายเลี้ยงไว้ที่เบรกประคองเขาไว้นะครับอ่ะใช้แรงบริเวณต้นขาถีบลงไปเพื่อที่จะดันรถ และให้โมเมนตัมมันส่งเข้าไปนะครับ one two three แบบนี้ อ่า ดูอีกทีนะ one two three ไปลองทำกันดูครับนะครับ ไม่ต้องออกแรงแขนไม่ต้องยกรถ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจ็บหลังนะอ่ะยิ่งพอมีตัวครอบเหยียบขาตั้งคู่แล้วเนี่ยมันทำให้เรายิ่งสามารถที่จะเหยียบได้ง่ายขึ้นอีกอีกอีกอ่าหลายเบอร์เลยทีเดียวนะครับอ่ะโช้คหลังช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวคันนี้มีภาคสองแน่นอนนะครับ มีภาคสองแน่นอนในการทำอัปเกรดโช้คหน้านะครับ แต่รอบนี้ขอจัดโช้คหลังไปก่อน โช้คหลังลูกค้าเลือกใช้เป็นของ ProFender นะครับ ตัวนี้เป็นตัว X Series ตัว X Series ProFender มาพร้อมกับตัว Sub Tank ที่มีครีบระบายความร้อนมาให้แบบนี้ ครีบครีบระบายความร้อนปรับได้ สาม จุดคือ Compression ค่ากดลง Preload นะครับ ค่าความแข็งของสปริงนะครับ แล้วก็ Rebound ค่าคืนตัว ปรับได้ สาม จุดเลยทีเดียว ใครอยากรู้เทคนิคในการปรับโช้ค ProFender ทักมาครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ เราเคยทำเจาะลึกกันไปแล้ว แล้ววิธีการปรับแต่งโช้คนะครับ นุ่มนวลใช้งานได้หนึบนะครับ แต่เราต้องหาให้เจอปรับได้ สิบหก ระดับทั้งบนและล่างนะครับผมอ่ะเมื่อมีชุดโช้คหลังแล้วนะครับ ขาดไม่ได้เลยชั่วโมงนี้นะครับ ต้องมีชุดล็อกน็อตโช้คนะครับ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าตัวล็อกกันขโมยนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ GTR นี่ฮะ ติดแล้วมันก็จะดูเท่ขึ้นมาอีก สองสาม เบอร์ แบบนี้เลยอ่านะครับ แล้วก็มาที่ชุดพระเอกของงานก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียม Panther ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในออเดอร์ที่ลูกค้าเลือกมาเนี่ยเป็น สี่สิบห้า ลิตรนะครับ แต่ว่าพอมาวางทาบดูจริงๆเนี่ย สี่สิบห้า ลิตรสำหรับ Forza เนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่ามันมันเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วพอมาดูตัวจริงเนี่ยลูกค้ามองว่า ห้าสิบห้า น่าจะเหมาะที่สุด แล้วก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวปี๊บ ห้าสิบห้า ลิตร วางอยู่บน rack ท้ายอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ของ Revolution นั้นหนานะครับ แข็งแรงแข็งแรงจำเป็นต้องเปลี่ยนกันตกชิ้นนี้นะครับ เป็นงานของ Honda แท้ๆ เป็นกันตก Forza สามร้อย นะครับ นี่ฮะอ่า สำหรับลูกค้าท่านนี้เนี่ยครับสั่งทำพิเศษนะครับทำ rack ข้างขึ้นมาให้พิเศษ เพื่อเตรียมรับปี๊บข้างในอนาคตนี่ครับตัวปี๊บตัว rack ข้างเนี่ยเป็น rack ข้างของ Panther ด้วยทำด้วยอะแดปเตอร์ที่หนา นะครับรับ รับน้ำหนักได้มากนะครับและเตรียมมาเพื่อรับน้ำหนักโดยเฉพาะ แน่นอนครับว่าในส่วนของตัว rack ข้างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีชุดค้ำหลัง กันโคลงมาให้เป็นสไตล์ของ Panther เรา นี่เลย เบื้องต้นเนี่ยสามารถที่จะมัดกระเป๋าได้นะครับ rack ข้างตรงนี้สามารถที่จะมัดกระเป๋าได้แบบนี้เลย อ่ะดูปี๊บกันนิดนึงภายในครับ ชึบเปิดออกมาห้าสิบห้าลิตรสามารถที่ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ นะครับภายในที่ตัว body ของเขาก็จะมี inner มาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีสายรัดของกันกระแทก นะครับ ที่ตัวฝาก็จะมี inner ให้เช่นกันนี่ เวลาเราถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ ไขกุญแจครับกดล็อก นะครับกดสลัก safety เก็บสลักก่อนครับ ชึบ แล้วก็จับปี๊บดึงถอยหลังตรงๆเลยปึ๊บแบบนี้โอเค ตัวปี๊บสามารถที่จะหิ้วแบบนี้ได้ นี่ฮะ <coughs> ถาดล็อกของ Panther ถูกวางอยู่บน rack อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เวลาเราขี่รถเปล่าๆโดยไม่มีปี๊บก็จะออกมาประมาณนี้ทรงนี้เลย อ่า อ่ะเวลาเราใส่นะครับเราก็ให้ตัวสลักทั้งสี่เนี่ยครับมันเข้าไปที่เดือย ทั้งสี่พร้อมกันหรือว่าหมุดล็อกปี๊บนี่แหละ นะครับพร้อมกันสี่จุด เล็งให้ดีครับ เรียบร้อย เมื่อเล็งแล้วเนี่ยกดสลัก safety ลงมาครับ ให้ชุดล็อกตัวนี้ลงมาเกี่ยวตัวล็อกปี๊บแล้วดึงกลับ แบบนี้ นะครับแล้วล็อกปี๊บครับ เป็นอันเสร็จสิ้นกุญแจใช้แค่ดอกเดียวนะอีกดอกนึงเก็บไว้เป็น spare เรียกว่าครบตอบโจทย์นะครับแล้วเดี๋ยวคันนี้มีภาคสองแน่นอนนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราอ้อรายการสินค้าทั้งหมดทุกชิ้นที่พูดไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับเพื่อสามารถเข้าไปดูใน ใต้โพสต์กดตรงคำว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรือกดดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราจะใส่สินค้าราคาสินค้าแต่ละชิ้นไว้ให้ในคลิปนี้เลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตอีกวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ